ไปเที่ยวอยุธยากัน
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปคราวก่อนผมทำคลิป รับลูกค้าไปส่งที่ไปเที่ยวอยุธยาทีนี้มีเพื่อนๆ เอฟ ซี อ่าเขาคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับบอกป๋าอยุธยาเนี่ยนะงานกลับเข้ากรุงเทพมีตลอดแต่ต้องเปิดโหมด economy ไอ้ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยคลั่งไคล้โหมด economy นะมันถูก <laughs> ทีนี้วันนี้มีโอกาสได้รับลูกค้าไปเที่ยวอยุธยาอีกแล้วไปที่วัดมหาธาตุนี่กำลังไปรับเลยลูกค้าอยู่ตรงประตูน้ำแพทินัมแพทินัมมอเนี่ยเห็นคอมเมนต์มาบอกแชทมาบอกว่า รออยู่หน้าสตาร์บัคไม่รู้มันจะซื้อกาแฟสตาร์บัคเลี้ยงเราบ้างหรือเปล่าไม่รู้เนาะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะไปลองดูครับว่าไปส่งอยุธยา แล้วได้กลับไหมผมได้รับงานนี้เนี่ยในโหมด Bolt นะครับในราคาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหนึ่งบาทหรือไงเจ็ดร้อยตีซะเลขกลมๆเดี๋ยวไปรอดูแต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวผมพอไปถึงอยุธยาลูกค้าเขาปักหมุดเมื่อกี้ซูมแผนที่ดูแล้วปักหมุดที่วัดมหาธาตุก็ตอนนี้เนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่งผมน่าจะไปถึงอยุธยาก็ประมาณสักเกือบเกือบบ่ายโดยประมาณเนาะรอดูซิว่าจะได้งานกลับเข้ากรุงเทพไหมไปรับลูกค้าก่อนครับตอนนี้อยู่สวนลุมแล้วไปเที่ยวอยุธยาไหว้พระด้วยโอ้โหได้เงินด้วยได้เที่ยวด้วย แจ๋วว่ะ เดี๋ยวพอไปรับลูกค้าพอไปถึงลูกค้าแล้วนะครับ คอนเซปต์เดิมถ้าลูกค้ามาเกินสี่ท่านผมคิดเพิ่ม เน้นถ้าเกินนะ ถ้าเกินสี่ท่านผมคิดเพิ่ม ถ้าไม่เกิน let's go ไปได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับในแอปเนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนให้ลูกค้าดูแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ดูนะว่ารับผู้โดยสารไม่เกินสี่คน แต่ถ้าลูกค้ามีความต้องการที่จะโดยสารมากกว่านั้นมากกว่าสี่ท่านไว้ง่ายก็ต้องขยับปรับเปลี่ยนโหมดเป็นการเรียกรถในโหมด เอส ยู วี หรือลูกค้ามาไม่เกินสี่คนก็จริงแต่สัมภาระเยอะเยอะจัดๆชาร์จเพิ่มผมบอกได้เลยเพราะว่าเป็นการเรียกใช้รถที่ผิดโหมดเน้นไม่ได้เคี่ยวไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นลูกค้ากันสาธุลูกค้ามาเกิน มาเกินสี่คนทีเถอะสำหรับผม สิ่งที่ผมใช้ก็คือชวนลูกค้าเหมารถต่อคำว่าเหมารถต่อคืออย่างนี้ครับลูกค้าเนี่ยแน่นอนไปเที่ยวแล้วต้องกลับให้ผมรอรับกลับไหมหรืออยากจะไปตะเวนจุดอื่นๆดูผมพาไปได้ในโซนอยุธยาก็เหมาหลังจากนั้นปิดจ็อบรับงานผ่านแอปเสร็จถ้าลูกค้าโอเคก็เหมาต่อผมก็เล็งว่าถ้าลูกค้าโอเคถ้าโอเคนะแล้วลูกค้าอยู่เที่ยวไม่เกินไม่เกินสี่ถึงห้าโมงเย็นเนี่ยผมว่าจะขอสักพันหนึ่งก็พอแล้วก็ถือว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเรื่องภาษาเราพูดไปเถอะฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้มั่งช่างมันกล้าพูดก็คือการสื่อสารที่พอเข้าใจได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในแอปเนี่ยเขามีโหมดแปลภาษาอยู่แล้วเวลาส่งข้อความเนี่ยเราทักเราคุยกับเขาผ่านผ่านช่องแชทของแอปก็ได้แล้วแอปก็จะช่วยแปลภาษาเองหรือบางคนก็อาจอย่างผมเนี่ยผมก็โหลด Google Translate ก็คือแอปแปลภาษาของ Google เราก็แปลภาษา คุยกันเลือกภาษาปลายทางให้เป็นประเทศเขาเลยแค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องการสนทนาเรื่องภาษาต่างๆแล้วงานอยู่ที่ปากครับไม่ได้เอาเปรียบราคาตกลงกันตามความเหมาะสมเที่ยวไปรับงานผ่านแอปเมื่อส่งเสร็จปิดจ็อบระหว่างนั้นสนทนาสอบถามชักชวนลูกค้ารอรับไหมถ้ารอรับเดี๋ยวว่ากันในระหว่างรอรับเนี่ยคุณอยากจะย้ายจุดไปตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปด้วยถ้าไม่ไม่ได้ไกลกันมากนะคือพูดง่ายๆเหมาไปเลยอ่าผมเล็งว่าประมาณสักพันหนึ่งพากลับมาส่งกรุงเทพเลยนะสาเหตุไม่แพงเลยนะเพราะว่าผมต้องกลับกรุงเทพอยู่แล้วใจดีราคาราคามิตรไม่ใช่มิจฉาชีพนะมิตรภาพ <laughs> ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ลูกค้าแจ้งว่ารอหน้าสตาร์บัคสตาร์บัคอยู่ไหนวะ <laughs> เอาละครับอยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้บีบแตรทักลูกค้าแล้ว ลูกค้าก็เดินมามาสองคนนะลูกค้า มาแล้ว ไป ฮัลโหล รับลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวไปส่งอยุธยาสรุปลูกค้ามาสองคนเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวก็ชวนลูกค้าคุยกระจุกกระจิกสร้างสารสัมพันธ์ที่ดีก่อน <laughs> เพื่อจะชวนลูกค้าให้ให้ผมรอรับกลับไหมเป็นรายได้เพิ่มเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอย่างที่ผมบอกภาษาไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราต้องพูดต้องบอกต้องกล่าวไม่งั้นลูกค้าไม่รู้โอเคไปเดี๋ยวไปอยุธยาครับ ตอนนี้ก็พยายามคุยเจรจากับลูกค้าอยู่นะครับผมเสนอไป สองพัน สองพัน นี่คือรวมรวมเที่ยวนี้ด้วยเลยนะลูกค้าบอกว่าอาจจะเดินเที่ยวเล่นอยู่ที่อยุธยาเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าเขาก็แชทกลับมาบอกนะครับว่า เอาเข้าจริงเขาก็ไม่รู้ว่าจะจะกี่โมงอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนประมาณว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับกี่โมงน่าจะเดินสักสองสามชั่วโมงประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าบอกผมว่าไม่ต้องรอก็ได้เพราะว่าไม่มั่นใจเวลาเปลี่ยนใจไหมแต่ตอนนี้ยัง ยังเซโนอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงที่อยุธยาเนี่ยก็เชื่อว่า น่าจะได้งานกลับนะเดี๋ยวนี้จะนั่งรอเลย เอางานกลับเข้ากรุงเทพเชื่อว่าน่าจะมีบางงั้นเดี๋ยวขอตัวเดินทางไปอยุธยาครับ ก็ส่งลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งลงไปแล้วก็ตอนนี้หาที่จอดสรุปว่าคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เอา <laughs> อดฝรั่งเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยชอบเดินร้อนจะตายโหง <laughs> แต่ว่าสวยนะแล้ววันนี้ที่ผมมาเนี่ย แดดอ่อนๆเออน่าเดินร้อนแหละแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับจัดจ้านนะเออวันนี้เดินถือว่าโอเคสรุปก็เดี๋ยวนั่งรองานดูซิว่าจะมีงานได้ได้ได้วิ่งเที่ยวแถวๆนี้หรือว่าวิ่งกลับกรุงเทพเลยไหมหรือยังไงอันนี้ยังไม่รู้ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงอยุธยาเนี่ยตอนนี้บ่ายโมงสิบห้าก็เดี๋ยวรอรอดูสักพักใหญ่ๆครับผมว่าผมว่าจะรอดูจนถึงสองสามโมงเย็นนู่นเลยล่ะรอดูซิว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะได้งานกลับไหมแต่เข้าใจว่าอันนี้คิดเองนะครับช่วงเวลาเนี้ยบ่ายโมงเนี่ยน่าจะยังน่าจะยังไม่มีคนเรียกกลับหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เพิ่งจะมาถึงกันได้สักพักหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอดูเผื่อเจองานเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ก็วิ่งซอยเอาลองดูลองดูลองดูเมื่อกี้เนี่ยที่มาส่งค่ารถเจ็ดร้อยแปดบาทนะครับในแอป ทีนี้ลูกค้าลูกค้าก็ให้ทิปมาเจ็ดร้อยสี่สิบก็โอเคก็โอเคได้มากได้น้อยเงินเอาหมด <laughs> เกิดปัญหาขึ้นกับผมนิดหน่อยลืมเช็ค <laughs> ยอดเครดิตติดลบหกร้อยกว่าแล้วทีนี้เนี่ย รับงานที่เป็นเงินสดน่าจะไม่ได้และตอนนี้ผมอยู่ที่อยุธยาด้วยนะตอนนี้บ่ายโมงครึ่งผมกะว่าเดี๋ยวลองนั่งดูอีกสักครึ่งชั่วโมงดูซิมันจะมีงานที่เป็นเครดิตมาให้เราบ้างไหม ไม่งั้นเดี๋ยวคงต้องก็คงอาจจะต้องเติมเข้าไปหน่อย แหมเพลินเลยเป็นหนี้เขาเยอะเลยหกหกร้อยกว่าบาท <laughs> ผมทำการชำระค่าคอมมิชชั่นเข้าไปนะครับก็ชำระเข้าไปเต็มจำนวนนะหกร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่สตางค์จ่ายเข้าไปเต็มจำนวนชำระเข้าไปตอนบ่ายโมงสี่สิบสองและผมก็ทักแชทเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าชำระค่าคอมมิชชั่นพร้อมแนบสลิปไปให้ครับเดี๋ยวมารอดูซิว่า ยอดจะอัปเดตให้ผมนานไหมแต่ตอนนี้ที่แน่ๆเนี่ยยอดค่าคอมค้างเนี่ยไม่สามารถรับงานที่เป็นเงินสดได้ผมก็เลยว่าเอ๊ะจ่ายเข้าไปเลยดีกว่าจ่ายหมดเลยนะจะได้รับงานที่เป็นเงินสดหรืองานเครดิตก็ได้ไม่ซีเรียสยอดที่ผมชำระค่าคอมเข้าไปหักออกแล้วนะครับเมื่อกี้บ่ายโมงสี่สิบกว่าตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบสี่ไวไหมสิบกว่านาทีผมใช้วิธีผมจ่ายเข้าไปแล้วผมก็ทักแชทเข้าไปนะครับในแอปเลยทักแชทแจ้งเข้าไปว่าชำระค่าคอมแล้วแล้วผมก็แนบสลิปที่ผมชำระเข้าไปด้วยเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับเพราะว่าผมใช้วิธีนี้มันไวอ่ะเออเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเวลา ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบห้านะ ยอดถูกปรับแล้วนะ ทีนี้ถ้ามีงานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเครดิตผมก็รับได้แล้วทีแรกว่าจะหาวิ่งเป็นงานเครดิตหักหักใช้หนี้ไปนะแต่พอดีว่าอยู่อยุธยาไงงานเครดิตน่าจะน้อยก็เลยเอ้ยจ่ายเข้าไปเลยดีกว่า ได้ที่จอดพักแล้ว เจอพวกสายแคมป์เหมือนกัน ร้านกาแฟเล็กๆเห็นทำเป็นรถแคมป์ดูซิว่าน่ากินไหมก็พอดีระหว่างรอนะครับก็หาที่จอดรถแหละแล้วทีเนี้ยมองมาเห็นรถน้องน่าจะน้องแหละน้องเขาแนวแนวกันก็เลยเอ้ยนั่งกินร้านนี้รอเวลา เผื่อจะเจอลูกค้านะมาจะไปดูครับว่าร้านนี้เขามีอะไรกินนี่เลยร้านกาแฟเล็กๆริมเหมือนเล็กริมบึงป่ะครับตรงนี้ แหม อันนู้นรถผมนู่น ขาวก็ดำเลยทีนี้ ไปเดี๋ยวไปดูที่มี มีเมนูอะไรบ้างมีเมนูอะไรบ้างเอ่ย
เมนูด้านนะครับ ดูเมนูได้ก่อนนะครับ
สรุปเอาคาปูเย็น
คาปูชิโน่เย็นเนาะ
หวานน้อย แต่แต่หวานนะ ต้องบอกงี้เพราะว่าบางทีบอกหวานน้อยปั๊บไม่หวานเลย อันนี้ขายมานานหรือยัง
ได้ครับ ขายมาประมาณห้าหกเดือนแล้วครับ
โอ้ยก็ถือว่าโอเค นี่แสดงว่าว่างๆก็ไปแคมป์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเขาหน้าเดี๋ยวเขาหน้าไปด้วย เขาหน้าไปด้วยกัน ที่ผมก็มาจอดรถอยู่ตรงตรงนี้เขาเรียกว่าบึงพระรามใช่ไหมครับ
ครับผม
บึงพระราม ร้านกาแฟน้องเขาชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
บัดดี้คอฟฟี่ครับ
ร้าน Buddy Coffee ไม่ต้องเดาเลยมาจากยี่ห้อรถแน่นอนนี่ไงอีซูซุบัดดี้ก็ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงหน่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมกล่าวว่านั่งยันสามโมง ดูซิว่ามันจะมีมันจะมีงานไหมถ้าถึงสามโมงแล้วไม่มี ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งดีกว่า นั่งกินกาแฟใจเย็นๆ เย็นตึบ ถึงอยุธยาเราก็มาอยุธยาแปะติ๊กเกอร์ รถน้องเขาก่อนครับ ใครผ่านไปผ่านมา มาแวะได้นะตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ บึงพระราม ร้านกาแฟบัดดี้บึงพระราม กูดพระเจ้านั่งรอตอนนี้สามโมงแล้วก็เดี๋ยวผมดูว่าเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับว่าถ้าไม่มี ไม่มีวี่มีแววเลยหรือยังไงเนี่ยอาจจะมูฟกลับเข้ากรุงเทพดีกว่าแต่ตอนนี้นั่งกินกาแฟชิวๆอยู่ร้านน้องเขาเนี่ย ฝนเริ่มจะมาแล้วด้วยโอ้โห ลูกค้ามันไม่คิดจะกลับโรงแรมกันหรือไงวะ <laughs> เอาแล้วงานเข้าแล้ว ได้งานแล้วกับกทม ใครเป็นผู้โชคดีน้องๆเขาช่วยนั่งลุ้นส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากกาแฟอร่อยมาก
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใครว่างๆผ่านมาแวะมากินกาแฟร้านน้องได้นะครับอยู่ตรงบึงอะไรนะ
คุณพระรามครับ
บึงพระราม ไปก่อนโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่แวะมาอีก ขอบคุณมาก ไปเร็วรับลูกค้าก่อนเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจอีก ลูกค้าแล้วนี่เลย ต่างชาติสองคนนะครับไปแถวๆสุขุมวิทแถวๆเอ็มคอเทีย มาเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนครับก็สรุปลูกค้าลงไปเรียบร้อย โดดลงไปแล้ว <laughs> ตรงแยกพระรามเก้านะครับรับมาจากอยุธยา แต่ว่ารับมาในโหมดของ Economy ราคาหกร้อยสิบห้าบาท นะครับ จุดหมายปลายทางเนี่ยจริงๆอยู่แถวแถวแถวเอ็มควอเทียสุขุมวิทอะว่าง่ายๆทีนี้ลูกค้าเห็นว่ารถติดหรืออาจจะคิดว่าลูกค้าอาจจะอยากจะแวะเดินเล่นทางอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยขอลงก่อนซึ่งมันยังห่างไกลกับจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้หลายคนเนี่ยจะบอกว่าเวลาส่งลูกค้าลงก่อนถึงจุดหมายปลายทางแล้วบัญชีโดนบล็อกเอออันนี้ผมไม่ชัวร์นะผมก็ส่งแบบนี้หลายครั้งนะแต่ยังไม่มีปัญหาเรื่องของการโดนบล็อกหรืออะไรนะครับก็ไม่เข้าใจว่าว่าเงื่อนไขตัวแปรในการที่เขาจะบล็อกบัญชีถ้าส่งลูกค้ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของของแอปนี้เนี่ยเป็นแบบไหนยังไงอันนี้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่เมื่อกี้เนี่ยผมกดส่งงานไปเรียบร้อยแล้วกดจบงานห่างจากจุดหมายปลายทางเนี่ยอีกโอ้หลายโลหลายโลหลายโลก็เป็นประมาณนี้ครับที่ทำคลิปนี้วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคราวก่อนได้ทำคลิปไปไปไปอยุธยาแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เลยมาลองดูอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาแจ้งว่าที่อยุธยาเนี่ยต้องเปิดโหมด Economy แล้วได้งานกลับผมไปส่งลูกค้าเสร็จตอนประมาณสักบ่ายโมงโดยประมาณเนาะตอนช่วงเช้าขาไปขาไปก็ไม่เช้าหรอกบ่ายโมงแล้วถึงอยุธยาผมก็เปิดแอป ตลอดนะ นั่งรองานก็มีงานเรียกเข้ามาสองครั้งรวมรวมครั้งนี้ด้วยครั้งแรกลูกค้ายกเลิกไปตอนประมาณสักสามโมงกว่าอ่าครั้งที่สองลูกค้าเรียกเข้ามาก็ประมาณสักกี่โมงอะสี่โมงบางครั้งเนี่ยบางทีเราได้งานไปต่างจังหวัดจังหวัดใกล้ๆปริมณฑลยกตัวอย่างเช่นอยุธยาที่ผมไปวันนี้นะครับมันมีมันมีโอกาสได้งานกลับไหมมันมีแน่ๆบอกได้เลยไม่ได้ชัวร์แต่มีโอกาสงานได้งานกลับค่อนข้างสูงแต่ว่ามันมันมีแต่อีกส่วนใหญ่ลูกค้าจะกลับก็ช่วงเย็นๆสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปอยุธยาไปตั้งแต่สิบโมง สิบเอ็ดโมงโอกาสที่เราจะเจองานเรียกกลับเข้ากรุงเทพเนี่ยก็แน่นอนลูกค้าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เพิ่งไปถึงทีนี้เนี่ยก็คงต้องใช้เวลารอในการรอนานพอสมควรแหละแต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะเจอไวก็ได้นะแต่โดยปกติแล้วโดยค่าเฉลี่ยแล้วผมคิดว่าก็คงจะเป็นช่วงเย็นๆอย่างวันนี้เนี่ยผมก็นั่งรออยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าเหมือนกันกว่าจะได้เจองานเรียกกลับเข้ากรุงเทพและที่สำคัญเลยวันนี้ที่ระหว่างนั่งรอไม่เจองานระหว่างอยุธยาอะไรอย่างนี้เลยไม่มีงานซอยให้ให้ให้ขับเลยอาจจะเป็นเพราะจังหวะนะครับแต่ก็อย่าไปซีเรียส สรุปแล้ววันนี้เนี่ยผมหาเงินได้ทั้งหมดเนี่ยพันสาม พันสามร้อยยี่สิบเลขกลมๆพันสามพันสามระยะทางที่ผมวิ่งไปจากตั้งต้นจากงานแรกกรุงเทพไปอยุธยาอยุธยากลับมา ก็ตอนนี้ผมวิ่งรถไปประมาณ ประมาณร้อยร้อยหกสิบโลเฉพาะวิ่งในงานนะร้อยหกสิบโลจนถึงตอนเนี้ยร้อยหกสิบโลหาได้พันสามค่าคอมก็เท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบสองร้อยโดยประมาณพันสามหักสองร้อยเหลือเหลือพันร้อยพันร้อย หัก ค่าน้ำมันร้อยหกสิบโลก็แล้วแต่รถของเพื่อนๆกินเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเลยถือว่าโอเคไหมวิ่งรถสองเที่ยวสบายๆส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยชิลดีนะอย่างเงี้ยหาได้พันสาม แต่มันดูแล้วอาจจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะไปสักนิดนึงทั้งวัน แต่ผมขับรถสองเที่ยวเหลือเกือบพันวิ่งรถร้อยหกสิบไม่ถึงสองร้อยโล ก็เหลืออยู่ที่ประมาณสัก อ่าถ้าเป็นรถรถอีโก้คาร์เอารถติดแก๊สรถรถเก๋งติดแก๊สแล้วกันโลละบาท เติมแก๊สสองร้อยอ่ะก็เหลือแปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยตีถ้าแปดร้อยกับการที่แบบไม่ได้เครียดขับรถสองเที่ยวเช้าไปเย็นเย็นรอรับกลับงานเที่ยวกลับสำหรับผมผมว่าโอเคนะแต่ก็แน่นอนครับมันกะเกณฑ์งานแบบนี้ไม่ได้ทุกวันหรอกมันก็ประมาณนี้ครับทำเป็น guideline ให้เพื่อนๆดูเผื่อเกิดประกายเผื่อเกิดไอเดียเผื่อเกิดแนวทางวิธีการใครมีวิธีการที่ดีที่เด็ดแนะนำมาบอกบ้างนะผมจะได้เอาไปแชร์เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองจะได้แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันจะได้แบ่งปันทักษะในอาชีพของเราของพวกเราเราพวกเดียวกันจริงไหมครับในเจ้าเดี๋ยวป๋าพาไปเนี่ยผมมีสติกเกอร์นะนี่นี่นี่สติกเกอร์สติกเกอร์หลายๆคนบอกไหนสติกเกอร์ยังไม่เคยเห็นเลยนี่นี่นี่ นี่สติกเกอร์ เนี่ย แจกฟรีแจกฟรีสติกเกอร์แจกฟรี ใครอยากได้สติกเกอร์ มาร่วมเป็นก๊วนเป็นแก๊งเป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปของพวกเราเนี่ยนะครับ รบกวน inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปนะแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะส่งให้ขออนุญาตเก็บค่าจัดส่งสามสิบบาททั่วประเทศทั่วประเทศผมมีจัดส่งทุกวันส่งให้ทุกวันนะครับมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละวันก็ก็ขอบคุณกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราที่ให้ความสนใจนะครับไม่ได้ขายเอากำไรนะสติกเกอร์แจกฟรีแต่ว่าที่เก็บนี่คือค่าจัดส่งนะครับผมจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับอาชีพหรือเรื่องอะไรก็ช่างถ้าอยากรู้คอมเมนต์ใต้คลิปถ้ารู้ถ้าผมรู้ผมจะช่วยตอบที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเห็นคำถามจากเพื่อนๆที่ถามมาแล้วในคอมเมนต์อ่านคำถามแล้วเฮ้ยฉันรู้เฮ้ยเรารู้เฮ้ยผมรู้ตอบเลยครับไม่ต้องรอผมไม่ต้องเกรงใจใคร ตอบเลยอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งมาเห็นเฮ้ย มันมีอีกคำตอบหนึ่งนะมีอีกวิธีหนึ่งนะคอมเมนต์ตอบต่อได้เลยไม่ต้องกลัวเราไม่ว่ากันขออย่างเดียวตอบด้วยความสุภาพแนวทางของเพื่อนๆบางทีอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบางท่านก็เป็นได้เท่านั้นเองไม่มีใครเป็นมาก่อนไม่มีใครเก่งมาก่อนก็ประมาณนี้วันนี้ได้เงินเข้าบ้านแล้วเมียก็ไม่ด่าแล้ว <laughs> อาจจะไม่ได้มากแต่ก็ถือว่าโอเคขับสบายๆก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป